1 มกราคม 1 มกราคม 1 มกราคมคือวันปีใหม่ 1 มกราคม 1 มกราคม 1 มกราคมคือวันปีใหม่ ปีใหม่ปีนี้หนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่สั่งสอน ปีใหม่ปีนี้หนูจะเป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซน ปีใหม่ปีนี้หนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกทุกคน มีความสุขทั้งปี 1 มกราคม 1 มกราคม 1 มกราคมคือวันปีใหม่ 1 มกราคม 1 มกราคม 1 มกราคมคือวันปีใหม่ ชัยโยชัยโยชัยโยมาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ชัยโยชัยโยชัยโยถึงวันปีใหม่เราร่วมชัยโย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 มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ชัยโยชัยโยชัยโยถึงวันปีใหม่เราร่วมชัยโยเฮ้ Happy New Year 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 Happy New Year.
สวัสดีปีใหม่ปี 2567 นะคะ เด็กๆทุกคน คุณครูขอให้เด็กๆทุกคน แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ มีแต่ความสุขตลอดทั้งปี 2567 นี้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ